สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะดูว่าสื่อไหนนำเสนอข่าวกันได้เป็นพรีเซนเตอร์คนใหม่ของชีวาสและพูดถึงลิซ่าว่ายังไงกันบ้างนะคะ เราไปเริ่มต้นกันที่สื่อของประเทศเกาหลีใต้กันดีกว่า ทางด้านสื่อดังของประเทศเกาหลีใต้ก็ไม่ยอมน้อยหน้าเช่นกันนะคะ ได้เขียนบทความถึงลิซ่า เขาบอกว่าลิซ่า blackpink หนึ่งในศิลปินที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก ได้รับเลือกให้เป็นทูตเอเชียคนใหม่ของชีวาสซึ่งเป็นแบรนด์ชั้นนำของโลก ซึ่งลิซ่าถือว่าเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของแบรนด์ชีวาสเป็นพรีเซนเตอร์หญิงคนแรกของแบรนด์ในทวีปเอเชีย และทางด้านของ Harper Bazaar สิงคโปร์ก็ได้อัปเดต ไอ จี โดยระบุแคปชั่นแปลเป็นภาษาไทยได้ประมาณว่าลิซ่าเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกและที่สำคัญกว่านั้น คือเป็นแบบอย่างสำหรับคนรุ่นต่อไป ซึ่งทำให้เธอเป็นโฆษกที่สมบูรณ์แบบสำหรับไอร้ายของเราอย่างไม่ต้องสงสัย แคมเปญ We Rise และทางด้านของลิซ่าเองก็มาอัปเดตคลิปโฆษณาของชีวัตบนเวยป๋ออีกด้วย และถ้าใครนะคะที่ให้ดูคลิปโฆษณาของชีวัตจะเห็นว่าลิซ่ามีพูดภาษาอังกฤษ และก็มีซับภาษาอังกฤษด้วย ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยได้ประมาณว่า ฉันก็คือฉัน ฉันนี่แหละลิซ่า ความมุ่งมั่น ความอดทนและอดีต ทุกอย่างที่ฉันก้าวผ่านคือสิ่งที่พาฉันมาถึงจุดที่ฉันอยู่ณตอนนี้ ไม่มีทางลัดใดที่จะพามาถึงจุดนี้เท่าที่ฉันรู้คือ แค่เป็นตัวของตัวเองไม่ต้องปรุงแต่ง สร้างความสำเร็จในแบบของคุณ การขึ้นไปสู่จุดที่สูงที่สุดแบบไม่หยุดยั้งความสำเร็จจะไม่มีความหมายเลย ไม่เลยสักนิดจนกว่าเราจะได้แบ่งปัน แค่ได้แบ่งปัน และนี่นะคะ ถือว่าเป็นคำพูดของลิซ่าที่จุดประกายฝัน จุดประกายความตั้งใจของใครอีกหลาย ๆ คนนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็มาอัปเดตข่าวของลิซ่าแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อ ๆ ไปกันค่ะ